บอกว่าป้อนเยลลี่
사라젯
ป้อนเยลลี่
<laughs>
เจลลี่
젤리
เจล <laughs> ครับผม
젤 리 <laughs>
หรือว่าแน็กลองสอนคำใหม่สดๆให้เราดูได้ไหมสักหนึ่งคำคุณอยากสอนคำว่าอะไรตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ต้องบอกว่าแต่แต่ก่อนเนี่ยผมชอบชอบแกล้งเขาแบบว่าสอนภาษาไทยหลาย ๆคำอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้แทบไม่ต้องสอนแล้วเพราะว่าเขาเรียนรู้เองเยอะมากครับผม
อ่าเหรอ
เขาแบบมีสมุดที่เขาจะคอยจดตลอดเพื่อแบบเพื่อนๆทุกคนอะไรเงี้ย
โอ
เขาแบบเรียน้รู้ภาษาไทยไวมาก จริง ๆ ตอนนี้คือไม่ไม่ค่อยอยากสอนเยอะเพราะว่าเวลาเราเล่นอะไรเดี๋ยวเขาจับทางได้หมดแล้วตอนนี้
เนี่ยเนี่ย
<laughs>
เนี่ย อ่าหรือคุณมีได้ภาษาเกาหลีเพิ่มสักคำไหม
ผมเนี่ยสมองไม่ค่อยดีลืม
เดี๋ยว
พี่เปิ้ลอานาโจ
안 하죠?
อานาโจ
อันน่า อันน่า
เฮ้ยอานาโจเกะ
อันน่าโอ้ยสุดยอดโอเคนะฮะอ่านอย่างน้อยก็ได้นะคุณก็เก็บเก็บมาอยู่เลยนะ
เก็บไว้เก็บเก็บไว้
นะฮะอ่ะทีนี้ครับได้ยินว่ากามินอ่ะเขาเป็นคนที่ชอบกินเมนูไก่ทอดป่ะ
ไก่ทอดฮะ
ไก่ทอดนะ
ใช่ชอบมาก
เกาหลีก็ชอบกินไก่ทอดกัน
อ่า
มา <laughs> มาครั้งนี้ได้กินไก่ทอดหรือยังครับ
아
이번에 태국에 오셨는데 혹시 후라이드 치킨 드셔보셨는지?
ยัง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 ฉันต้องกินไก่
เอาไงดีนะหรือยังไงดีหรือมื้อเย็นนี้จัดไก่ทอดเลย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกหลายเมนูมากๆเลยครับผมใช่เพราะว่าจริงๆมารอบนี้ก็คือแบบพยายามแบบหาอาหารไทยแล้วก็แบบหลายๆอย่างให้เขาได้ลองกินดูแล้วก็ชอบกะเพราหมูสับด้วย
ฮ่า อ๋อเหรอ
คะน้าหมูกรอบ
อ่า
อืมตอนหลังชอบคะน้าหมูกรอบกะเพราหมูสับใช่ใช่
볼까?
งง
งงอยู่งงอยู่
<laughs> ไม่เป็นไรน่ารักดีใช่
โอเค หิวข้างล่างบอกหิว
หิวจะตายอยู่แล้ว
ฮิวฮิว
นะฮะเป็นเมนูอาหารไทยที่ตัวเขาก็อยากจะลองแล้วก็ชอบอยู่แล้วด้วย
โอ้ ใช่
นะ
กินทั้งวันครับกินทั้งวันครับถ้าเขาบอกว่าบ่นหิวเพื่อนๆแบบไม่ต้องดราม่าเลยเลยเลยเขาบ่นทั้งวันครับผม <laughs> แล้วก็
กินได้ทั้งวัน
กินทั้งวันจริงๆฮะ
ไม่ใช่ว่าแน็กเลี้ยงไม่ดีไม่ใช่คือเขากินจริงๆ
กิน กินทั้งวันจนผมก็แค่ไม่กี่วันนะทำงานด้วยกันก็คือแบบผมก็กินทั้งวันไปด้วยแล้วตอนเนี้ย
เนอะ
แล้วก็น้ำหนักดีดขึ้นดีดขึ้นฮะเออ
แต่ก็คนมีความสุขไงมันก็เจริญอาหารไงนึกออกไหมเอ
ใช่ใช่ครับผมเออ
อ เป็นไหมเป็นไหมมีความสุขเจริญอาหารไหม เออทีนี้อะ
ให้ให้เขาได้พูดบ้างดีกว่า
ได้ได้ เมนู กะเพรา หมูสับใช่ไหมครับนะครับ กับอะไรหมูกรอบนะ
คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบกะเพราหมูสับ
ก็
เขาชอบไหม
혹시ผัดกะเพราหมูสับ이랑คะน้าหมูกรอบ을 좋아하는지 그 볶음 요리
아, 아, like, yeah,
ชอบชอบเผ็ดนะทานเผ็ดได้ไหม
good. ชอบมาก Yeah.
매운 거 잘 드시는지 여쭤봤습니다.
아, 매운 거를 잘 먹진 못하는데 좋아해요.
กินไม่ค่อยได้แต่ชอบกินนะคะ
อ่าผลผลไม้ชอบไหมผลไม้
과일은 뭐뭐 좋아하시는지
아, watermelon. <laughs> Watermelon.
อ๋อ
Watermelon.
What? <laughs> ไม่รู้
อ๋อกามินชอบกินแตงโม ผมคิดว่า แน็กเขาชอบกินแตงโมซะอีก
You like?
No.
ไม่ใช่นะอ่ะ
เหงื่อแตกแล้วเออตอนแรกก็ไม่ร้อนหรอกเออ
เห็นไหมคุณเปิดโอกาสให้ผมถามเขาไง
ตอนนี้เหงื่อแตกแล้วเออ
อ่ะทีนี้